เอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn ก็ดีเช่นเคยนะครับเพราะว่าในวันนี้เนี่ยนะพี่ก็จะมากับทีมปู่ปู่นะหลานๆนะกูทำเสียงเพื่ออะไรวะเนี่ยวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับทีมคนแก่ วี สอง นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีคนแก่เข้ามาเพิ่มอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่เราจะสามารถเอามาทำคลิปได้นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งในวันนี้นะครับผมคนแก่คนแรกเนี่ยผมเชื่อว่าเขาน่าจะแก่ที่สุดนะทุกคนเพราะว่าเขาเป็นเทพนะครับเป็นเทพที่แก่ได้มาถึงตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะหลายพันปีแล้วนะครับนั่นก็คือซุสนั่นเองนะครับทุกคนนี่ปู่ซุสของเรานะฮะเรียกชื่อถูกวะน่าจะถูกแหละนะบอกเลยว่านี่คือหนึ่งคนแก่ที่แบบว่าโคตรโหดแล้วครับก็มาดูกันว่าปู่ซุสเนี่ยจะช่วยทีมได้สักแค่ไหนนะฮะแล้วก็ปู่คนต่อไปนะครับผมนั่นก็คือปู่ยามาโมโตะนั่นเองนะครับผมตัวแทนจากบลีชเทพมรณะของเรานั่นเองนะฮะผมชายผู้มากับเปลวเพลิงนะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมปู่เช่นเดียวกันนั่นก็คือปู่เนเทโร่นั่นเองนะครับทุกคนจาก Hunter Hunter นั่นเองนะฮะผมเออแต่ละคนนี่คือแบบว่ารวมเหมือนคนที่โหดสุดๆเลยอะไรประมาณนี้นะแล้วก็คนต่อไปนะครับผมนั่นก็คือคุณปู่ฮิรุเซ็นนั่นเองนะครับผมโฮคาเงะรุ่นที่สามจากโคโนฮะจากเรื่องนารูโตะนั่นเองนะครับบอกเลยว่ามีแต่ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งนั้นเลยนะฮะคนแก่ของเราในทีมนี้แล้วก็ตัวต่อไปก็เรียกได้ว่าเป็นชายผู้เคยแข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับนั่นก็คือหนวดขาวนั่นเองนะครับผมหรือว่าพ่อหนวดขาวนั่นเองนะบอกเลยว่าทีมนี้เนี่ยรวมแต่แบบตัวตึงๆจากเรื่องต่างๆทั้งนั้นเลยนะครับเหมือนถ้าเปรียบในเรื่องเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนะครับพบคนแบบว่า top top ทั้งนั้นเลยนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับทีมคนแก่ของเรานะครับแล้วก็ทุกคนคิดว่าปู่ปู่ของเราเนี่ยนะครับจะสามารถไปได้กี่ wave นะครับทุกคนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับทุกคนซึ่งผมคิดว่าปู่เซตนี้น่าจะไปสักแปดสิบก็พอนะครับผมคิดว่าปู่น่าจะไม่มีแรงมาสู้กับเด็กๆพวกมอนโหดๆในยุคนี้นะครับผมเพราะว่าปู่แกเนี่ยเริ่มโรยรากันแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูพลังฮึดสู้ของคนแก่ของทีมนี้กันนะครับทุกคนว่าจะไปได้กี่ wave นะอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยเอาเป็นว่าไปเจอกันในด้านเลยแล้วกันนะครับทุกคนไปกันป๋าครับป๋าแนะนำร้าน Robux ที่ราคาถูกๆนะครับ
นี่มึงอยากจะรู้จริงๆเหรอถ้ามึงอยากจะรู้เดี๋ยวกูบอกให้เฮ้ยไอ้บิวมึงบอกมันดิ
นี่เลยครับผมร้านมารุช็อปมีบริการเติม Robux ใน rate ที่ถูกมากมีพรีเมียมเนี่ยบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะและนอกจากนั้นก็ยังมีบริการรับฟาร์มเวล Blox Fruits อีกด้วยนะครับแล้วก็ยังมีรับทำหมัด วี สอง ไม่ว่าจะเป็นหมัดซุปหมัดเงือกหมัดสายฟ้าขาดำหรือว่าหมัดมังกรแล้วนอกจากนี้ก็ยังมี ขายรหัสไก่ตันแล้วก็มีให้เลือกซื้อแบบมากมายเลยทีเดียวนะครับอยากได้สเปคไหนก็สามารถเลือกได้ครบจบในที่เดียวที่มารุช็อปลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปโอเคแล้วฮะแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราก็ให้ไอเด็กสปีดวากอนเนี่ยนะครับวางไปก่อนเลยละกันนะเพื่อเอาตังค์นะครับผมแล้วก็คุณปู่คนแรกที่เราจะเอามาใช้นะครับผมตัวเลือกตอนนี้ของเรามีไม่เยอะสักเท่าไหร่เพราะว่าปู่แต่ละคนเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะแพงนะฮะก็อาจจะเอาเนเทโร่แต่ว่าจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดคือเนเทโร่ค่อนข้างจะตีช้านะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยวงของฮิรุเซนถือว่าดีเลยนะครับผมแล้วก็ปู่ยามะยังไม่โหดเท่าไหร่นะในส่วนของวงแต่ว่าไม่มั่นใจว่าเป็น เอ แอล อี ทั้งวงหรือเปล่าถ้าเป็น เอ แอล อี ทั้งวงก็ค่อนข้างจะคุ้มนะครับผมแล้วก็พ่อหนวดขาวผมว่าไม่ทันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมคิดว่าเราจะต้องเอาฮิรุเซนเลยละกันนะครับผมคุณปู่รุ่นสามของเราซึ่งเออค่อนข้างจะแพงนิดนึงนะครับผมเออเก็บตังค์ก่อนละกันนี่ฮะทุกคนเอ้ยแล้วตอนนี้นะครับผมตังตังไอ้เชี่ยตังไม่พอผมก็วางเป็นปู่ยามะก่อนละกันนะครับทุกคนนี่เอ้ยปู่ยามะตีแบบวงทรงกลวยแบบเอ้ยตีแบบ เอ แอล อี นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าปู่ยามะน่าจะเอาอยู่นะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยผมจะเอาเป็นปู่เนเทโร่ละกันเพื่อมาจัดการมอนตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนมอนตัวไหนที่มันหลุดออกจากปู่ยามะมาได้นะครับเฮ้ยแล้วเนเทโร่คือตีแค่สี่วิเองเหรอวะทุกคนไอ้เชี่ยที่ผมไม่วางนี่คือผมกลัวเนเทโร่มันตีช้านะเว้ยโอ้โหพลาดไปแล้วครับทุกคนเราพลาดไปแล้วครับตอนนี้ไม่เป็นไรฮะก็เสียโอกาสไปนิดนึงนะครับผมแล้วตอนนี้ก็น่าจะเรียกว่าเลือกได้ถูกอยู่นะทุกคนเพราะว่าปู่ยามาโมโตะเนี่ยโอ้โห skill โคตรเท่เลยนะครับทุกคนสมกับเป็นตัวกระดานบอร์ดจริงๆนะตอนนี้ราคาก็ค่อนข้างจะแพงนะครับในการเช่าซื้อเช่าหากันนะครับทุกคนแล้วบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยปู่ยามาโมโตะเนี่ยพลังไฟเอาอยู่จริงๆหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม powerful มาแล้วผมขออัพขึ้นเพื่อจัดการ powerful หน่อยซะละกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของข้างหลังเนี่ยไอ้พวกตัววิ่งมันวิ่งไวก็ช่างนะครับแต่ว่าเรามีปู่เนเทโร่ที่คอยรับมืออยู่ข้างหลังนะครับบอกเลยว่าอย่าประมาทคนแก่เด็ดขาดเพราะว่าคนแก่พวกนี้เนี่ยคือเราคนที่โหดที่สุดในแต่ละโลกนะครับผมมารวมกันเออและตอนนี้นะครับผมผมรู้สึกว่าปู่ยามาโมโตะเนี่ยค่อนข้างที่จะรับมือตัววิ่งไม่ทันนะครับถ้าจังหวะมันไม่ดีพอนะทุกคนผมก็คิดว่าน่าจะวางตัวสักตัวหนึ่งนะครับผมมาช่วยปู่ยามาโมโตะนะแต่ตอนนี้ก็คือขออัพตังก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวตังไม่พอโอเคเมื่อตังมาแล้วนะครับผมเราก็วางเป็นคุณปู่ฮิรุเซ็นละกันนะครับเอามาช่วยซะหน่อยนะเพราะว่าฮิรุเซ็นเนี่ยคือวงใหญ่มากสามารถตีข้างหลังได้ด้วยนะครับนี่เป็นไงปู่ฮิรุเซ็นก็ใช้แค่กระบองเบาๆนะครับผมซึ่งผมลืมชื่อกระบองไปแล้วนะนี่ครับโคตรเท่โอ้โหสองปู่ผมบอกเลยอันนี้คือเหล่าตำนานของจริง นี่ฮะปู่ฮิรุเซ็นโคตรเท่แล้วก็ปู่ยามาโมโตะโคตรเท่เลยนะครับผมอะไรมันจะอลังการขนาดนี้โอเคที่ผมรู้สึกว่าไม่เท่สุดเลยตอนนี้นะผมว่าน่าเป็นปู่ซุดว่ะผมรู้สึกว่าซุดมันมันธรรมดาธรรมดายังไงไม่รู้อ่ะเออไม่ค่อยขลังเท่าไหร่นะแล้วตอนนี้เราก็เก็บตังค์กันไปก่อนละกันนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยปู่สองปู่เนี่ยรับมือได้แน่นอนนะครับผมถ้าสองปู่เนี่ยรับมือไม่ได้ก็ยังมีปู่ข้างหลังอีกนะครับผมนั่นก็คือปู่เนเทโร่รอรับมืออยู่นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราอัพตังค์กันยาวๆครับทุกคนไปกันโอเคลาฮะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็อัพตังค์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วต่อไปเนี่ยเราก็จะมาอัพบรรดาคุณปู่ของเรานะครับทุกคนซึ่งตัวละครตัวแรกนะผมจะเอาปู่ที่เรียกได้ว่าเก่าแก่ที่สุดใน All Star Tower Defense นะครับผมนั่นก็คือปู่เนเทโร่นั่นเองนะครับซึ่งยุคหนึ่งเนี่ยปู่แกเคยเป็นบุคคลที่โหดที่สุดด้วยนะครับทุกคนเออนี่แล้วปู่เนเทโร่นะครับก็โจมตีด้วยความไวนะครับนี่ครับต่อยด้วยความว่องไวอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมก็ยังไม่มีอะไรมากใน skill แรกนะฮะแล้วเราก็ทำการอัพขึ้นไปนะครับผมอัพปู่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มี skill ใหม่มาแล้วโอ้โหวงใหญ่ขึ้นครับทุกคนวงของปู่เป็นแบบนี้ปู่ก็เรียกพุทธองค์หรือเปล่าหรือตัวแมลงอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนแต่ถ้าผมเดานะผมว่าน่าจะเป็นพุทธองค์นะครับผม นี่ฮะมีสี่มือนะครับผมเอออันนี้ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์มีสิบหน้าอ่ะโอเคครับเราก็อัพต่อขึ้นไปนะครับผมในส่วนของคุณปู่เฮ้ยแต่ว่าคุณปู่เริ่มแพงแล้ว สองหมื่น ราคา สองหมื่น ครับมาดู skill จะเป็นยังไงเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับผมวิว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 มาเหมือนเดิมแล้วก็เออใช้สองมือนี้ในการโจมตีนะครับทุกคนในวิธีการโจมตีของปู่แกน่าจะทำโมเดลให้แกใหม่เนี่ยเนาะสักนิดนึงก็ยังดีโอเคครับเราก็อัพคุณปู่ขึ้นมานะครับผมนี่เลยอัพขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะคุณปู่ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน นะครับทุกคนแล้วก็ damage ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่แสนแปดเลยนะครับแต่ว่าตีทั้งตีทุกสิบวิค่อนข้างจะตีช้านะครับทุกคนแต่วงก็ค่อนข้างจะคุ้มอยู่นะเอาเป็นว่าเราดูปู่เนเทโร่เสร็จแล้วแล้วก็ขายปู่ไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็คุณปู่คนต่อไปนะครับผมผมขอดูคุณพ่อหนวดขาวแล้วกันนะครับผมคุณปู่หนวดขาวนั่นเองนะฮะเราก็นี่ครับผม skill แรกของปู่หนวดขาวก็ทุบลงไป ทุบลงไปนะครับผมหลายๆคนอาจงงว่าทำไมผมไม่เอาร่างหนุ่มมานั่นก็คือมันหนุ่มไงมันไม่ใช่คนแก่ไงทุกคนเราก็เลยต้องเอาร่างคนแก่มานะฮะทุกคนโอเคอัพต่อขึ้นไปในส่วนของหนวดขาวนะครับผม skill ใหม่มาแล้วน่าจะเริ่มเป็น เอ โอ อี นะครับทุกคน skill นี้เอ้ยเรียบร้อยครับหนวดขาวทุบโลกนะครับทุกคนนี่ฮะดูปึ้งนะครับผมไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่นะสู้ตัวตอนหนุ่มไม่ได้นะครับผมเหมือนตอนนี้ปู่แกเนี่ยโรยลาแล้วนะฮะโอเคแล้วก็อัพต่อขึ้นไปนี่ครับผมก็มี skill ด้วยนะครับในส่วนของหนวดขาวแล้วก็ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับแรงมากนะครับ damage อยู่ที่ สองแสนเอ็ด เลยนะครับแล้วก็ตีทุกหกวิถือว่าโหดนะแล้วก็กด skill ไปเลยนี่ครับผมกด skill เรียบร้อย แล้วก็จะมีคลื่นน้ำทะเลนะครับผมออกมานี่เลยตรงนี้เลยโอ้โหคลื่นน้ำทะเลสองแสนนะถือว่าช่วย damage ได้อยู่นะครับได้อยู่เรียกว่าได้ว่าได้อยู่โอเคแล้วเราก็ขายคุณลุงหนวดขาวไปเลยแล้วกันนะครับจะเอาปู่หรือจะลุงหรือจะพ่อกันแน่วะเนี่ยโอเคเราก็มาดูกันที่เอ่อท่านรุ่นสามละกันนะครับผมท่านรุ่นสามของเราเนี่ยเราก็จะอัพขึ้นเลยละกันซึ่งราคาค่อนข้างที่จะแพงหรือเปล่าไม่รู้นี่ครับมังกรไฟเขาบอกว่ามังกรไฟไหนขอดู skill มังกรไฟหน่อยสิมังกร skill ต่อไปเฮ้ยนี่เอ้ยแล้วมันมังกรไฟจริงด้วยวะทุกคน <laughs> นี่ครับปู่รุ่นสามแกเสกมังกรขึ้นมานะครับผมนี่ แล้วก็พ่นไฟออกไปแบบนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรเท่เอาเรื่องจัดโอเคอัพต่อขึ้นมานะครับผมปู่รุ่นสามอัพต่อขึ้นมาอีกอันนี้มี skill ใหม่ขึ้นมาอีกแล้วมาดูกันว่า skill นี้คืออะไรนั่นก็คือ หุย ใช้คาถาแยกเงาทุกคนคุณปู่ใช้คาถาแยกเงาครับมีสองร่างครับแล้วก็ประสานอุ้ยไม่ใช่สองร่างด้วยไอ้เชี่ยมีหลายร่างนะครับ มีประมาณหก หกปะล้อมวงเลยเนี่ยทุกคนดูดิ คือแล้วก็ใช้พลังธาตุต่างๆนะครับในการโจมตีออกไปนะนี่ก็เท่เช่นเดียวกันนะครับคือถ้าเกิดว่าแบบนี้เป็นสีเขียวผมว่าจะได้เห็น skill ที่สวยกว่านี้นะครับผมน่าเสียดายมากนะฮะโอเคอัพต่อขึ้นไป skill สุดท้ายของคุณปู่นั่นก็คือยังไงเอ้ยโอ้โหอันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นท่าไม้ตายของปู่แกเลยนะครับตอนที่สู้กับโอโรจิมารุซึ่งทำให้โอโรจิมารุเนี่ยแขนใช้ไม่ได้ตลอดชีวิตนะครับผมเรียกได้ว่าบริการตลอดชีพนั่นเองนะฮะทุกคนโอ้โหเขาทำเอฟเฟกต์มาโคตรดีครับทุกคนเนี่ยโมเดลแบบดีมากนะฮะอันนี้คือทำดีจัดเลยแล้วก็ดูดวิญญาณเข้าไปนะฮะแล้วก็โอเคเมื่อเราดู skill เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ขายปู่ก่อนละกันนะครับผมตาม step ของเรานั่นเองแล้วเราก็มาดูที่ปู่ยามะกันบ้างนะครับไหนๆปู่ยามะก็มายืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเราก็เอาปู่มาดูหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงผมก็จะอัพขึ้นไปนี่ครับผมวงใหม่ของปู่ยามะก็จะเป็นแบบ เอ อี วงกลมนะก็คือมันจะเล็กลงนะครับทุกคนไหนจะเป็นยังไงฮะ ปื๊อเป็นทอร์นาโดครับผมเป็นทอร์นาโดเพลิงโอ้โหแล้วก็แตกกระจายออกมานี่ครับจากทอร์นาโดเล็กๆแล้วก็กระจายออกเป็นทอร์นาโดใหญ่นะครับบอกเลยว่าโคตรเท่แล้วก็อัพต่อขึ้นไปเลยนะครับผมนี่อัพต่อขึ้นมาอันนี้น่าจะเป็นแบบ เอ อี ทั้งวงนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะอลังการมากๆเลยนะฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะปูยามะโอ้โหนี่ครับผมเสาเพลิงเสาเพลิงค่อยๆผุดขึ้นทีละอันครับทุกคน โอ้โหโคตรเท่จะล้อมแบบนี้เลยอันนี้คือจากปู่ยามะแค่เพียงตัวเดียวนะครับคืออลังการได้ขนาดนี้เลยผมบอกเลยว่าโคตรเวอร์นะครับสำหรับปู่ยามะนี่ดูดิโอ้ผมไม่อยากจะเอาปู่แกมาวางไว้ข้างหน้าเลยเพราะว่าเอฟเฟกต์แกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอลังการมากเกินไปนะครับทุกคนโอเคแล้วตัวต่อไป หมดยังวะเนี่ยเหลือปู่ซุดนั่นเองทุกคนปู่ยามะเนี่ยราคาไม่แพงเพราะฉะนั้นผมขายไปก่อนละกันนะฮะโอเคเราขายไปก่อนแล้วก็มาดูที่ซุสกันบ้างเฮ้ยซึ่งซุสเนี่ยอยู่ข้างบนอย่างนั้นเลยเพราะว่าเขาเป็นเทพเจ้าสายฟ้าไงทุกคนเออเขาก็อยู่ข้างบนนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าซุสจะโจมตีเป็นยังไงนะฮะทุกคนโอเคแล้วมอนก็เข้ามาแล้วนะครับผม skill แรกของเออซุสมันก็ลอยเข้าไปโจมตีกากๆประมาณนี้เลยนะครับผมเอฟเฟกอะไรก็ยังไม่ได้ยิ่งใหญ่มากนะฮะเราก็ทำการอัพขึ้นไปดูเลยละกันนะครับโอ้ยราคาค่อนข้างที่จะแพงน่าจะเป็นตัวที่ราคาแพงสุดแล้วในทีมนี้นะทุกคนแต่ว่าคุณปู่เราคุณปู่ของเราเนี่ยผมรู้สึกว่าราคาถูกแล้วก็ได้ damage มาเยอะนะถือว่าดีเลยนะครับสำหรับทีมนี้โอเคแล้วก็นี่ครับอัพตันขั้นสุดท้ายของซุสนั่นเอง skill จะเป็นยังไงโอ้ เอ โอ อี ทั้งวงด้วยนะตัวนี้บอกเลยว่าอลังจัด นี่ครับโอ้โหแตกระเบิดออกไปนะครับเป็นพลังสายฟ้านะโอ้ยเท่จริงอันนี้เท่จริงครับผมนี่ดูดูดู นี่ครับโอ้โหระเบิดออกไปโคตรเอาโคตรเอาครับพี่โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ดู skill กันหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหแต่ว่าปู่ซุดเนี่ยวงไม่ถึงข้างหลังว่ะผมอาจจะต้องขยับปู่ซุดออกมาสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ก่อนอื่นเนี่ยนะผมว่าผมจะวางเป็นพ่อหนวดขาวก่อนละกันนะครับซึ่งหนวดขาวผมจะเอาไว้ข้างหน้าเลยนะ damage ก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เอ โอ อี ทั้งวงแล้วเราก็จะสามารถเสกขึ้นน้ำทะเลได้ด้วยนะครับทุกคนเออโอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับพ่อหนวดขาวของเราก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งผมรวมไว้ตรงนี้เลยนะครับแปดตัวโอ้โหทำ damage โคตรไวแล้วผมก็จะทำการกด skill ไว้นะครับผมเราจะกด skill แบบ auto เลยนะครับเราจะกดแบบรัวๆให้คลื่นน้ำทะเลเนี่ยก็คือหมดแล้วออกใหม่เลยนะครับทุกคนประมาณนั้นเลยนะนี่ฮะทุกคนเรียบร้อยนะครับตอนนี้พ่อหนวดขาวของเราก็กด skill ไว้ทุกตัวแล้วนะฮะแล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยผมมองว่าผมจะเอาเป็นเนเทโร่ก่อนละกันนะครับนี่ฮะจากการดูวงของผมนะครับผมรู้สึกว่าเนเทโร่เนี่ยน่าจะต้องเป็นตรงนี้นะครับถึงจะคุ้มนะเพราะว่าวงของปู่เนเทโร่เนี่ยก็จะได้พอดีนะครับผมเฮ้ยพอดีจริงเหรอวะเนี่ยจริงๆมันก็เสียตรงนี้ไปนะแต่ไม่เป็นไรครับปู่เนเทโร่ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ damage เยอะนะทุกคนน่าจะช่วยทีมได้เรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยทุกคนน่าจะมีประโยชน์กันทุกคนเลยนะครับเพราะว่าแต่ละตัวคือมี damage เยอะเป็นของตัวเองนะฮะโอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับในส่วนของปู่เนเทโร่ของเราก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยผมก็วางไว้ตรงนี้นะครับซึ่งวงมันก็จะได้ประมาณนี้น่าจะคุ้มอยู่สำหรับปู่เนเทโร่นะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปที่ผมดูไว้นะครับวงที่มันน่าจะพอดีนั่นก็คือฮิรุเซ็นนะครับรุ่นสามของเราเนี่ยเองฮิรุเซ็นผมก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอ test วงสักครั้งหนึ่งนี่ฮะอุ้ยโอเคเลยครับวงโคตรสวยนะครับก็คือจะพอดีไปเลยนะครับสำหรับเอ่อในส่วนของฮิรุเซ็นแล้วก็ damage อยู่ที่ สองแสนนะเออ damage ของเราปูปูของเราเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสนนะทุกคนจะพอดีกันมากๆนะครับแบบว่ากินกันไม่ลงเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปูซุสของเราเนี่ยนะจะเป็นยังไง โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้รุ่นสามของเราก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยผมบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยรุ่นสามโมเดลน่าจะเท่ที่สุดแล้วเพราะว่ามันมีไอ้ข้างหลังเนี่ยทุกคนนะครับผมมันมีเออผ้าคาดหัวที่โคตรเท่เลยนะครับแล้วก็ออร่าที่มันพอดีมากในส่วนของรุ่นสามบอกเลยว่าโคตรเท่แล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมเอฟเฟกต์เท่ที่สุดนั่นก็คือปู่ยามาโมโตะซึ่งเท่าที่ผมดูวงแล้วเนี่ยนะครับปู่ยามาโมโตะเนี่ยวงน่าจะได้ตรงนี้นะครับผมน่าจะดีที่สุดนั่นเองเดี๋ยวเราลองดูกันละกันนี่ฮะวงของปู่ยามาโมโตะเอ้ยถ้าอยู่ตรงนี้ครับคือได้ทั้งวงเหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลยโคตรที่จะคุ้มนะครับเราก็จะเอาปู่ยามาโมโตะเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้เลยละกันโอ้โหทุกคนแล้วตอนนี้เมื่อมอนเข้ามาในวงของยามาโมโตะ ผมบอกเลยว่าโคตรอลังนะครับผมตอนนี้ก็คือยามาโมโตะเริ่มตีแล้วซึ่งผมมองไม่เห็นเลยว่าผมจะวางไว้ตรงไหนนะตอนนี้นี่ครับทุกคนผมขอปิดเอฟเฟกต์ก่อนละกันเพราะว่าตอนนี้มันค่อนข้างที่จะตึงมากๆนะครับทุกคน <laughs> ไม่ไม่ใช่เรียกว่าตึงหรอกคือมันค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับผมเพราะว่าเอฟเฟกต์มันเยอะเกินไปนะในส่วนของปู่ยามาโมโตะนั่นเองนะครับผมนี่วางลงไปเลยโอเคครับทุกคนเรียบร้อยครบแปดตัวในส่วนของปู่ยามาโมโตะของเรานะครับแล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยเราก็จะเอาเป็นปู่ซุดกันบ้างนะครับทุกคนซึ่งซุดก็ ซุด damage โคตรกากเลยครับทุกคนคือตอนนี้นะเท่าที่ผมดูเนี่ยนะน่าจะเป็นรุ่นสามที่ damage เยอะสุดนะครับโอเคผมก็จะวางซุดไว้ตรงนี้แต่ว่าข้อดีของซุดก็คือมันตี เอ โอ อี ครับทุกคนถ้าวัดกันจริงๆเนี่ยผมว่าซุดเนี่ยได้ประโยชน์มากกว่าฮิรุเซ็นนะเออจริงๆจริงๆโอเคครับแล้วก็วางซุดต่อลงไปเลยละกันให้มันตีถึงฝั่งนี้ด้วย โอเคละครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมเทพซุสของเราก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับก็วงนี่เลยตรงนี้น่าจะคุ้มอยู่นะครับผมผมบอกเลยว่าตัวแบกตอนนี้เรียกได้ว่าทุกตัวมากกว่านะที่กากสุดก็ได้จะเป็นปู่ยามาโมโตะนะครับที่มีดีเพียงแค่เอฟเฟกต์นั่นเองนะฮะทุกคนนี่และจุดยุทธศาสตร์ของเราก็จะคือวงนี้เลยนะครับทุกคนเราใช้วงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับซึ่งข้างหลังเนี่ยเราแทบจะไม่มีลุ้นเลยนะครับข้างหลังก็ลุ้นเอาว่าน้ำของหนวดขาวเนี่ยจะสามารถช่วยเราได้สักแค่ไหนนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันละกันแล้วก็เดี๋ยวผมขอ skip ไปในช่วงที่มันเริ่มตึงแล้วกันช่วงที่มันเริ่มตึงเนี่ยผมว่าน่าจะสักที่มันมาแถวนี้ได้ละกันนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแค่เริ่มเข้าจุดยุทธศาสตร์ของเรามันก็ตายกันแล้วนะครับทุกคนเรียกได้ว่ายังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะน่าจะเริ่มตึงสักเจ็ดห้าเลยมั้งนะโอเคเราไปกันครับทุกคน skip ไปก่อนครับทุกคนไปกันโอเคล่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมที่ wave เจ็ดสิบสามเนี่ยมาก่อนคาดเลยนะครับตอนนี้มอนก็เริ่มวิ่งมาจนถึงแยกนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราตัวอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเนเทโร่นะเนเทโร่ก็ถือว่าทำได้เยอะอยู่แล้วก็ฮิรุเซนอะไรเงี้ยนะครับก็จะตีเป็นตัวแรกซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าจะมีซุสคนเดียวนะครับที่สามารถลดเลือดได้ทั้งวงนะครับทุกคนเออก็ถือว่ายังคงเป็น the แบกของเราอยู่นะครับในส่วนของซุสแต่ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามอนยังไม่ได้ผ่านจุดยุทธศาสตร์เราไป ได้แบบอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยขอแค่มันยังวนอยู่ในวงนี้ก็แสดงว่าซุดยังทำ damage ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ห่วงเท่าไหร่นะครับยังถือว่ายังเคลียร์ได้นะครับตอนนี้เจ็ดสิบห้าแต่ผมรู้สึกว่าผมว่าไม่น่าจะถึง <laughs> ไม่น่าจะถึงแปดสิบที่ผมทายไว้แน่นอนครับทีมนี้นะเพราะว่ามันไม่มีใครที่ damage หลักล้านเลยนะครับมาจัดการมอนเนี่ยโอ้โหเดียวดูดิวิ่งมาก็คือชนขึ้นน้ำทะเลกระจายกันหมดเลยนะครับทุกคนตอนนี้โอ้โหเนี่ยอะไรกันวะครับเนี่ยโอ้โห สอง เอ็ม สาม เอ็ม ไปแล้วเรียบร้อยครับผมไปแล้วครับเจ็ดสิบหกไม่รู้โอ้โหไม่ไม่ได้เจ็ดสิบเจ็ดครับทุกคนผมว่าชนยังไงซะก็ไม่ถึงนะครับผมเออต่อให้ขึ้นน้ำมากี่อันก็ไม่น่าถึงครับเนี่ยเห็นปะ ขนาดตัวแรกไปโอ้โหดูเลือดไม่ลดเลยนะครับในส่วนของนารูโตะเฮ้ยผมว่านารูโตะอาจจะได้สักอันโอ้โหไม่มาขึ้นน้ำทะเลไม่มาก็เลยไปได้แค่เจ็ดสิบหกนะครับทุกคนโคตรเศร้าโอเคละครับทุกคนและเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับทีมรวมคนแก่ของเรานั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะโรยรากันแล้วนะครับผมเหล่าปู่ๆของเราเนี่ยก็เทียบรุ่นกับเด็กๆไม่ได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเด็กๆเขาไปแปดสิบบวกกันแล้วนะครับแต่ปู่ไปได้แค่เจ็ดสิบหกเฮ้ยแต่ว่าเจ็ดสิบหกเนี่ยมันเป็นอายุของชายหลายคนเลยนะหนึ่งคนก็คือหนวดขาวนะครับผมที่เสียชีวิตไปในวัยเจ็ดสิบหกปีนั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าฮิรุเซ็นก็น่าจะเจ็ดสิบบวกนะนอกนั้นก็น่าจะเจ็ดสิบบวกเอ๊ะหรือว่าปู่ยามาโมโตะเนี่ยอาจจะร้อยหรือเปล่าแต่อันนี้จำไม่ผิดนะครับแต่ซุดเนี่ยหลายพันปีแน่นอน <laughs> อันนี้ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะฮะอันนี้เดา <laughs> โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กันก่อนเลยดูมาถึงตรงนี้ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามให้ก่อนเลยละกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูทีมไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมเออที่คลิปนี้ผมก็ทายผิดไปใครทายถูกแม่งโคตรเทพเลยนะคลิปนี้นะครับผมเอาเป็นว่าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเราจะจัดให้แน่นอนนะครับทุกคนไปละเจอกัน